สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นายเสาร์เข้าครัวคือเก่าเด้อครับผม อันนี้ที่ใส่ลงไปนี่ก็เป็นผักคะน้ากับผักไอ้นั่นเด้อ ผักไชยา ลวกเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ลวกไว้แล้วเสร็จปั๊บใส่ไก่เลยครับผม อันนี้สิมากิ้วเด้อ อันนี้ผมสับสับสับละเอียดแล้วปรุงรสชาติ ปรุงรสชาติให้มันได้เด้อครับ นี่ไก่สับเด้อครับผม ปรุงรสชาติให้เรียบร้อย เรามาย่าง ย่างไฟเด้อพี่น้อง หลังจากที่ย่างไฟก็ใส่เส้นมาม่าเลยครับผม เส้นมาม่า เส้นของเกาหลีหรือญี่ปุ่นก็บ่ฮู้ดอก ของเกาหลีนะ รู้สึกว่า สิลวกเส้นไว้ก่อนเด้อครับ ลวกเส้นไว้ก่อนเด้อครับ ลวกให้เส้นมันนิ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้กลับด้านแล้วเด้อพี่น้อง เส้นนิ่มเรียบร้อยแล้ว เอามาโปะเลยครับผม เอามาวางเลย ใส่ในจานของเฮาเลยครับผม วางลงไปโลดครับผม วางเสร็จแล้วมาเบิ่งไก่ของเฮาเด้อบาดนี้ วาบ กลับด้าน ด้วยกระทะ กระทะเทฟลอนธรรมดานี่ล่ะ ก็สิย่าง ย่างให้เขาสุก พยายามเฮ็ดให้สุกเด้อ อันนี้ก็สิตีซอส ซอสไก่เผ็ด นี่ เอามันใส่น้ำลวกมาม่าว่างั้นล่ะครับ ตีซอสเสร็จแล้วปั๊บมาเบิ่งกระทะปั๊บ ไก่เฮาสุกแล้วพี่น้องครับ ไก่สุกแล้ว ไก่สุกแล้ว เอามาใส่เลยครับผม ใส่จานเลย วางทับลงไปเลยครับผม วางทับลงไปเลย เฮ็ดกินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ตามวัตถุดิบที่เฮามี ตามวัตถุดิบที่เฮามี เอาซอสที่เฮาตีว่าหั่นล่ะ ก็ซอสของมาม่านั่นล่ะ มาม่าแห้งไก่เผ็ดนี่ล่ะ เอาไปตีให้เป็นน้ำ ใส่น้ำแล้วก็มาราด ราดลงไปเด้อครับผม ราดใส่จักหน่อย ให้มันเบิดนั่นล่ะ มันได้รสชาติของเขาอยู่แล้ว ไก่เฮาก็หมักเรียบร้อย รสชาติดี อันนี้ใส่น้ำมันหอมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำมันหอมของมาม่า ใส่น้ำมันหอมของมาม่าเด้อพี่น้อง มันสิมีเพิ่มความหอม อันนี้ยอดไอ้นั่นเด้อ จิงจุยฉ่ายกับดอกมัน เป็นยาเด้อครับผม เนี่ย นี่เห็นบ่นี่ ของง่ายๆที่เฮาปลูกไว้ แล้วเฮาเด็ดมาใส่เลย ของทุกอย่างบ่ต้องหรูหราเท่าใด แม่นบ่ แต่เฮาเฮ็ดกินให้มันมีคุณค่าเพิ่มขึ้น เฮ็ดกินตามวิถีนะ มีอิหยังเฮาก็เฮ็ดกิน แม่นบ่ครับ ไปลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเด้อพี่น้อง มาม่าแห้งไก่เผ็ด